ในช่วงนี้นะครับผมเห็นประเด็นเรื่องของแฝงนะครับที่สามารถลงไปในปิดกั้น แปดหมื่น ได้แต่ก่อนเองเนี่ยผมเองก็ไม่เชื่อนะครับว่าแฝงมันจะลงไปใน แปดหมื่น ได้จริงๆเหรอผมก็เลยนะครับไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมานะครับเป็นคลิปของพี่จีนนะครับได้ทำการโชว์ให้เห็นนะครับว่าแฝงน่ะมีโอกาสที่จะลงไปในปิดกั้น แปดหมื่น ได้นะครับผมเลยถึงจะเชื่อนะเออ <laughs> ทีนี้นะครับพอเรามาคิดๆดูแล้วนะครับว่าเฮ้ยถ้าแฝงมันลงไปใน แปดหมื่น ได้เนี่ยแล้วมันจะคุ้มกับผู้เล่นเหรอที่ว่าผู้เล่นจะต้องไปเสี่ยงกับแฝงอีกทีหนึ่งอะนะจัดเซตแต่ละทีคือห้ามต่ำกว่า แปดหมื่น ซึ่งมันถือว่าเยอะมากๆนะครับส่วนตัวผมมองว่าแฝงเนี่ยมันไม่น่าจะมีได้ทุกเกมมันน่าจะมีโอกาสน้อยถึงน้อยมากๆนะครับที่จะเจอนะเออแค่แฝงปิดกั้น สามหมื่น ผมว่ามันก็เจอยากแล้วนะผมมองว่าผู้พัฒนาเนี่ยอาจจะอยากให้มีเพราะว่ากลัวผู้เล่นจะประมาทเลินเล่อมากเกินไปนะครับเกมนี้มันเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับผมคิดว่าการที่มีแฝงเนี่ยในปิดกั้น แปดหมื่น มันก็ดูท้าทายขึ้นนะครับแล้วทำให้ผู้เล่นเนี่ยไม่ชิลมากจนเกินไปนะเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับต้องห้ามประมาทเลยก็ว่าได้นะถ้าอันนี้ทุกคนคิดว่าควรมีแฝงหรือเปล่าก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ